สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการพับดาวกระดาษนะคะ ดาวกระดาษที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เอ่อ อุปกรณ์ก็มีไม้บรรทัดนะคะ อันนี้ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ กรรไกรนะคะ กรรไกรนะคะ เสร็จแล้วก็กระดาษค่ะ กระดาษนะคะ เราจะใช้เป็นลักษณะของกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ อ่า เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นกระดาษสีกระดาษริบบิ้นสวยๆนะคะ เพื่อที่เราจะเอามาทำนะคะ กระดาษเมื่อเราตัดแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ ความกว้างก็อยู่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วแต่ขนาดที่เราจะพับดาวเล็กดาวใหญ่นะคะ เอ่อ กระดาษ เอ สี่ นะคะ ช่วงของกระดาษของ เอ สี่ นี้เราจะเห็นชัดเจนว่าเป็นกระดาษเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ ค่ะ จะมุมด้านกว้างกับด้านยาวนะคะ ตรงมุมเฉียงนั้นก็จะเป็นด้านด้านกว้างทางด้านนี้พอดีนะคะ ที่เราจะเอามาทำ ลักษณะที่เราทำก็คือ เราจะวางกระดาษ นะคะ แล้วก็วัดขนาดนะคะ ให้มันได้แค่หนึ่งเซนติเมตรนะคะ ค่ะ เราจะใช้ปากกาก็ได้นะคะ ในการวัดไว้หนึ่งเซนติเมตรนะคะ แต่ละช่วงนะคะ หนึ่งเซนติเมตร จากนั้นก็ จะขีดเป็นรางๆไว้นะคะ รางๆไว้ แล้วเราก็ นะ เมื่อได้ขนาดแล้วเราก็จะตัดนะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดนะ ตัดตามรอยที่เรานเอาไว้นะคะ ตัดรอย เมื่อตัดออกมาแล้วเราก็จะได้กระดาษเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ค่ะ ตัดหลายๆชิ้นรวมกันนะคะ จะได้กระดาษเป็นชิ้นแบบนี้ออกมานะคะ เราจะใช้กระดาษสีก็ได้นะคะ หรือจะใช้กระดาษที่เป็น เอ่อ ริบบิ้นโบแบบนี้ โบสีสีสันนะคะ เพื่อที่เราจะใช้ในการพับ นะคะ การพับก็จะเริ่มจากง่ายๆนะคะ ไม่ใช้อะไรยาก ความยาวนี่จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่านะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ความกว้างนี่ก็หนึ่งประมาณหนึ่งเซนติเมตร อันนี้ก็คือใช้ธรรมดา นะคะ ก่อนพับนะคะ ใช้อุปกรณ์จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะม้วนนะคะ ม้วนริบบิ้นไปให้อยู่ข้างหลังอย่างนี้ซะก่อนนะคะ จากนั้นก็สอดค่ะ สอดเข้าไปข้างใต้อย่างนี้ นะคะ ค่ะ แล้วก็ดึงนั้นไม่ต้องให้แน่นมากนะคะ ธรรมดาธรรมดาไม่ต้องให้แน่นมากลักษณะนี้ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะพับขึ้นมานะคะ ดูให้มันประชนมุมมันนี้พอดีนะคะ นี่ค่ะประชนมุมกันพอดี ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า แล้วก็กลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะพับไปตามมุมนะคะ ตรงนี้เราก็จะพับจากตรงกระดาษตรงช่วงนี้นะคะ ขึ้นมา พับขึ้นมาลักษณะนี้ ค่ะ ค่ะ นะคะ หลวมๆนะคะ ไม่ต้องให้แน่นมากนะคะ แล้วก็มัดไปตามมุมนะคะ เนี่ยอันนี้ก็จะมีมุมของเขาอยู่นะคะ อ่า กลับไปตามมุมอย่างนี้นะคะ แต่งไปตามมุมไปเรื่อยๆค่ะ แล้วพับขึ้นมาอยู่ตรงมุมไหนแล้วก็พับมุม พยายามเก็บเหลี่ยมตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ ค่ะ มัดไปตามมุมแบบนี้นะคะ พับเสร็จแล้วก็พับกลับ จนสุดกระดาษนะคะ จนสุดกระดาษที่เรา เราเตรียมไว้นะคะ ความยาวเราเตรียมไว้ ถ้าเราต้องการที่ จะให้มัน เป็น โตกว่านี้นะคะ เราก็ใช้กระดาษที่โตกว่านี้นะคะ เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้ว ตรงนี้จะสั้นใช่ไหมคะ เราไม่สามารถที่จะสอดเข้าตรงมุมกลางได้ อันนี้คือพับกระดาษมาจนสุดแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ อันนี้คือจะยาวนิดนึง ตัดปลายแล้วก็ให้มันชิดมุมตัวนี้พอดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าตรงรูปเหลี่ยมนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมที่อยู่ตรงนี้ เราก็เอาเข้าไปตรงมุมนะคะ มุมแล้วก็พับเหลี่ยมนะมันจะชนเป็นมุมพอดีนะคะ เป็นห้าเหลี่ยมอย่างนี้ นะคะ เป็นห้าเหลี่ยมนะคะ ต่อจากนั้น เราก็จะหยิบมุมนะคะ หยิบมุม หยิบมุมของแต่ละมุมเข้ามา เพื่อที่เราจะทำเหลี่ยมดาวนะคะ แต่ให้กระดาษแน่นมากเราจะหยิบ เอ่อ เราจะทำมุมยากนะคะ แต่ถ้ากระดาษไม่แน่นมากเราก็จะสามารถได้นะ หยิบมุมเข้ามาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นดาวห้าแฉกนั่นเองนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ดาวห้าแฉกเห็นไหมคะ ค่ะ ดาวห้าแฉกแล้วนะคะ ค่ะ คลิปพับกระดาษเป็นดาวห้าแฉกนะคะ ตอนนี้ ค่ะ ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เรามีสาระดีๆ มีประโยชน์ ค่ะ จะมาลงให้ ทุกท่านได้ชมอีกนะคะ วันนี้ขอขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ